ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายนะถ่ายผมถ่ายผมมัน ครับผมเริ่มแล้วครับ
เดี๋ยว
พบกับตาดีบ Channel มาเสือกมาพี่ มีเสือกแดงอยู่ เสือกแดงไว้ทำมัดอันนี้ วางกันปะ หรือเอาลูกย่องก่อน ไปไหมไปไหมไปซอยเขาไหม บรรยากาศริมคลองครับผม บัวครับ สนอสนอ อยู่มหาลอยครับผม เบิ่งบรรยากาศครับริมคลอง สี่บอก หน่วยจู่โจมย่างกายเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปรถชู
ปวดขี้
ที่ขี่วัดนะ
ขี้ก็ปวดเมาหรอกเมา
มาแล้วเอาให้ละ เหียมันมีเผาเหียนี่ เออเขามัดแล้วเขามัดแล้วเอาขึ้นมาเบิ่งดิล่ะ เขามัดแล้ว มัดเผาแล้ว ไปขี่ย่างไปขี่บ่ ขี่ลงน้ำเด้อ ว่างรถกลางๆน่ะนะ ได้แน่นอน
อันนี้มัดแล้วบ่
เหียมันมีเผา เบิ่งกันนะวันมีเผาวันมัดนะเหมือนนั่น
มัดแล้ว
มันยัง
มัดแล้ว
มัดกับบ้านมันค่อยออกดิ
มัดแทงเลยนะ
จะพูดได้มัดบ่นาเดชน์นั่นมัด โอ้เสียงหักใหม่ไหม
มันเห็นว่าเตี๋ย
ขี่ไปขี่วัดน่ะขี่ไปที่ละรถ
เจริญพร ญาติโยม
เออเบิ่งนี่
ถือเยอะ แตกว่าเหรอ มาแตก
โอ้ ได้อยู่
ได้หวานครับ
ได้อยู่พี่ตัวใหญ่อยู่เลยเหรอ คุณน่ะ ตัวใหญ่มาแม่ น้องคิดปลา ลูกก้อนเด่นนี่ นี่ครับโอ้ผมถือว่าตัวใหญ่อยู่เลยใส่ ปลากระเดิดครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นุกยโสธรนะครับวันนี้กลับมา กับช่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มือมาบางนะครับ
หากินซ้ำตาย Channel นะครับวันนี้
ครับผม
นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
พอครัวมาเสียบริษัทครับถึงกลับมาจาก ออกล่าครับ กลับมาจากออกล่า
เป็นยังกินครับวันนี้ครับ
มีนี่ครับกลับกล่องครับกลับกล่อง
กลับกล่องครับกลับบ้านเลยครับ
กลับกล่องข้างบน
ครับมีอย่างนี้ครับผมเครื่อง
แต่มี นี่มีผัดนกครับ
อันนี้ว่าครับ
มาถามเลยครับว่าอย่างนกอย่าง
นกยังครับ
นกเขา นี่ครับ ต้มปลาครับ
อันนี้ก็
อันนี้ก็สิปิ ภาพอาจจะดูมันบ่เป็นหยังครับบ่เห็นโมเมนต์ตอนเห็ด
ครับ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับ
ไปยกย่อมากครับ
เป็นยังเขาก็เหลียวพอเห็น
มันช่อนครับมันซ่อนมันซ่อนอยู่ อันนี้ปลาบู
อันนี้ปลาบูปลาช่อนนะครับ
ครับผม อันนี้มีเอาไว้เอาใส่แล้วนะครับ
โอ้
ของแซ่บนะครับเนี่ย
ของแถม
ไข่พร้อมนะครับ
เล็กน้อยหามกินนะครับ
เฮ็ดแล้วยังค่อยหูมันไข่ครับ
เล็กน้อยหามกิน
เฮ็ดแล้วค่อยหูมันไข่แต่หูมันไข่ที่แหลกกับปล่อยอะครับ ปล่อยลงหม้อคือเก่าครับ
แก้วครับ
อันนี้เครื่องครับบางทีครับบางทีครับ อันนี้เครื่องผัดเขาครับ
โอ้ย เครื่องผักรั่วๆเลย
มีมีผักสไลด์ครับ หรือมะระขี้นกครับ
อ๋อ
ใบกะเพราใบมะกรูดมีพริกไทย
อ๋อมีพริกไทยพร้อม
ใช่ครับนี่มะเขือมะแข้งครับ
เกลือบักแข้งบ้านเฮาเนาะ
ครับแค่นั้นครับเครื่องก็มีอยู่ที่ครับเครื่องผัด โอ้ยแมว เครื่องผัดเขาครับไปตำมาเลยครับ
โอ้
ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะครับหม้อเดือดแล้ว
นี่กระชายบ่ได้ใส่นะครับเพราะว่าผัดแบบอีสานบ้านเฮานะครับ
จะถ้าพี่กับหม้อเดือดแล้วครับ หม้อใกล้จะเดือดแล้ว นี่ครับแกงเหลือง
โอ้
ต้มปลาช่อนใส่ผักขะแยงครับมันนี้ นี่นะครับผักขะแยงครับ
ใส่
ผักขะแยงงามๆครับ
โอ้ ก็ยังมาเฮากินฮอดบ้านแล้วเนาะ
หอมบ่หอมบ่พี่น้อง
หอมโอ้ยโอ้ยรวยอยู่บัดนี้
เป็นหอมอีสานมาครับ
เงินครับ
โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวกันรอ
นี่กุญแจอยู่นี่
โอเค นี่ครับตอนนี้ก็ น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วมึงเนี่ยข้างน้ำ
ใส่
น้ำเดือดใส่ปลานะครับสีมันครับ
คน บอกอยู่
อยู่ใส่
เดี๋ยว ครับ
ปลาลงไปครับ
ปลาลงไปก่อน
ยังสั่นยากเทเลย
โอ้ยเอาลงหมดเลยกันโอ้ยตัวป่วนมาครับ ตัวป่วน <laughs> เครื่องตามดังบัดทิศ
เดี๋ยวไปสมัคร Delivery กันลงมาต่อให้แป๊บนึง
<coughs> มาแล้วครับ ตาตีมาแล้วครับ
โอ้ย
เอ้ยสุดยอดครับนี่จุดขายได้นี่บัดดีท่านผู้ชมเนี่ยนี่
สวัสดีครับ
ว้าวนี่กูบอกหน่อยแท้ อ๋อ ใช่ยังครับผม
มะขามเปียกเกียกน้ำตาครับ
อุ้ย
ไอ้ไหมว่า
ดีบักขามเปียกแก้มเราเขา น้ำตา
ใส่หลายๆมันสิสมแห้ง แล้วก็ต้มแบบบ้านๆใส่แต่ผักกระแยงนะบ่ใส่แนวอื่นนะ
ครับผม
เพราะว่ามันเสียรสชาติภาคอีสานมันเฮาใส่
อ่ะ
ใบมะกรูดข่าตะไคร้บ่ใส่นะครับสิใส่ได้นี่ครับ
อ๋อใส่ได้นี่
อย่างเดียวอ่ะ กับมะขามเปียกแค่นั้น
มันสิหอมบ่เพราะใส่ใบมะกรูด
หอมมันสิไปตัดกันเด้
อ๋อ
คือเขาเอาเน้นกินเนี่ยกินผักกระแยง
ครับ
อันนี้ครับก็ไว้
จุดขายครับ
ผักกระแยงครับ ผักกระแยง
ผักขะแยง คนลาวเรียก คนลาวเรียกอะไร
ผักกระแยง
คนไทยเรียก
ผักกระแยง
ฝรั่งล่ะ
ผักกระแยง
<laughs> มวนเสย
ครับผมนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานผมครับ จอคอมสีไงครับ
<laughs>
ไม่ใช่ครับ
แก้ว
จอท่อท่านครับจอคอมบริต่อครับ จอคอมคอมกลางห่างก็เก่าครับมองไม่แห้ง
ครับวิธีซ้ำงานของหากินซ้ำตายนะครับ ได้วิดีโอได้คลิปมากเขาก็จะมาลงนี่เนาะ
ตัดต่อครับ
ตัดต่อนะครับ
ใส่โปรแกรมนี้นะครับใส่โปรแกรมนี้ Sony Vegas Pro ครับ
เอาไปโฆษณายัง บ่ได้จ้าง
มันเป็นยัง
ตอนนี้เขาก็สิลงคลิปลงมันวะ
ตัดต่อ
แน่ๆครับ
บอลงไว้ซื้อนะ
เอาลง
ลงคอมไว้
เอาลงคอมไปก่อน ก็ จะเป็นโฟลเดอร์ใหม่ไปเรื่อย
ครับรอดต้มปลาเดือดพอดีนะครับ
โอเคครับ
ไปส้มพนไปส้ม ต้มปลาอีกเถอะครับ
ต้มปลาต่อครับ
ต้มปลาต่อใส่ต้มปลานี้
อันนี้ ผงนัวครับผงนัว
เออ
ยิบขัดอาจารย์ไหมล่ะ
เออ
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 อุ้ยของแสบนี่วันนี้นี่มาแต่นี่ เอ้ยเอาอีก
ผมมือบ่เลยล้านเออนี่โคศก
ผมก็สิร้อนนอนเจ้า
โคศกแห่งร้าน
ใส่รถนี่เด้
นี่โคศกมาแต่ก่อนมาใหม่ๆกับบ่ร้านเนี่ยอันนี้ยังเนี่ย ผักกะแยง
กระแยง
หอมกลิ่นดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงขำลงมา
รบกวนนะครับ
ดูหั่นใส่เลยครับ
ลูกศิษย์ผมเลย
สุกแล้ว
เฮ้ย
สุกแล้ว
พ่อใหญ่สุกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
หอมเกลือหอมแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
หอมสิใส่ผักอีหยังมันจะหอมติ
เฮ้ยตาตีบ
สุกแล้ว
ดีพี่เนาะ
นี่ครับสีสัน เหลืองอร่อยแกงเหลือง
เหลืองหุย
ครับ สุดยอดแล้วครับผม ฟดบล็อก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 ครับผม
มันพ้นบ่ได้มันบ่ได้
มันเป็นนี้แล้วมันฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้าแม่จะไปทำงานสิ
บ่
อ้าวคือว่าจะห้อง
ไปเที่ยว
หึ
ไปเที่ยวมีพอไปเที่ยว
โอ้ยแกเขาปล่อยปวดเงินอีกแล้ว
จวด แซ่บ
โอ้
ลวกอันแซ่บ
ได้ได้โอเคซิมึง
โอ้ยถ้าได้ลวกปากนี่ห้าเลยเด้
ซิมึงซิมึง เป่ากันเป่ากัน
บ่ต้องเป่า
มันฮ้อนนี่
อ้าวบ่เป่ามึงกิน
คนบ่มีประโยชน์เฮ็ดเป่าให้หยัง โอ้ เฮ้ยแก้ว
แซ่บครับ
โอ้โหรสชาติ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลืมเห็นมึงหนาตัวเมื่อกี้แซ่บเป็นยังไง
ไปเลยไปเลย
เอาป้องป้อง
ต่อไปนี่ครับมันคือเป็นยังครับ
ผัดกบ
ผัดกบ
ผัดอาจารย์
<laughs> ผัดอาจารย์กบนะครับ ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับผม
ดีดีดี
โอ้กระทะย่างดีเลยตอน
ข้าเหล็กครับ
กระทะเหล็ก
เชฟศักดิ์กระทะเหล็กครับ
โอ้น้ำมันก็ใส่หลายครับทอดดิ
นี่แหละ
โอ้ย คนบ่เคยเฮ็ดกินยังบ่บอก
นั่นอะไรอีกแล้ว
คนบ่มีประโยชน์
ใส่น้ำมันลงไปจวดพี่น้องจวด ตามต่อด้วยอะไร บอกน้ำแม่ล่ะ
เอาปากที่โคตรสุก
โอ้ตามตัวได้พริก โอ้ยโคตรเด็ดเลยครับ โอ้ยหอมหอมหอม นั่นแหละ โอ้ยหอมหอมจนจิจาม เชฟตีบของเรา
เชฟตาตีบ
แล้วก็ปาระเบิดใส่เลย
<laughs> ผมแค่เอาเพชรปลาหลุด 2-3 ตัวว่าผมไม่มีประโยชน์โอ้เชฟตีบ
รู้ประโยชน์เนี่ยขนาดจับก่อนก็ถือแต่ก่อนเขาบอกว่าเจ็บปลาเนี่ย
คั่วให้มันหอมพี่น้องเด้อคั่วให้มันหอมๆครับ ดูนะครับ ไหนมึงทาขัวไหมกันนะ
นะ
ทาขัวไหม
มันจะพุทธเพชรเจ้า
<laughs> โอ้พี่บ่าเอ้ย
แก้ว
อ่ะ ใส่ลงไปนก เขา
ไม่ใช่นกเราอย่าได้มอง
ใส่เกลือลงไป โอ้โห โอ้โห แจ๋ว สูตรอุบล ใส่เกลือครับ สูตรอุบล
ใส่ปลาแดกก็บอกอยู่อุบล
ใส่มันไปแล้วพ่อไปเลย
บ้าบ่ ผัดเขาบ่ใส่ทั้งขั่ว เสือเขาขมเจ้า ผักกระขม
นั่นดิ
เรียกว่าเครื่องผัด
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวใส่ตัวเดียว
ผัดนกให้มันสุกก่อน
โอ้ย เดี๋ยวติดดู ไปหยัง ถามหาเมียหยัง
แม่นบ่ ก็หาเมีย
ทั้งพี่ อย่าบอกถึงเมีย
เมีย เมียหุงข้าวให้อยู่บ่
บอกถึงละ ศูนย์
เป็นศูนย์
มันเป็นศูนย์ศูนย์
เมียหุงข้าวให้อยู่บ่
บ่
ล้างแต่หม้อไว้แม่นบ่
ศูนย์
แก้ว
เป็นศูนย์
ยังมีถามเขาว่าเฮ็ดหยังกิน
โอ้ย ข้าวก็บ่หุงก็บ่นึ่งเด้
ข้าวก็บ่หุง แก้ว
หอมหอมครับ
บ่ว่าแต่เจ้า ข้อยคือกัน กินหยังข้าวเช้า เปิดหม้อข้าว ข้าวยังแต่ตอนไหน ตอนแลง
ตอนแลง ศูนย์
แล้วสิกินกับหยัง เจ้าสิเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยว เจ้านี่ทายมันกว้างกับเมียข้อย
โอ้ ใส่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  ใส่
เป็นตัวระบาด
ใส่ไหน อุ้ย
โอ้
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็ขั่วให้
อ่ะ ลงไป เออ นั่นละ
บักแข้งกับบักเขือ กับบักตีบ
คนบ่มีประโยชน์ เอาน้ำมา
น้ำไหน ใส่ไปนะครับ ตอนนี้ก็
เอาขั่วหรือเอาผัด
ผัด ผัดทั้งขั่ว
น่าเสียว่า
ใส่น้ำ ใส่น้ำแน่ๆ ได้ครับผม
สุกกันท่านเรายังมักสดน้ำ
เอ้ย มักสดน้ำก็ยังจะ
อยากสดน้ำ พูดสดน้ำ ต้มน้ำกิน
เอา
ห่วย
มันไม่มีตอนปลาไปสดแดงเลย
แจ๋ว
พอเห็นตอนปลาซื่นใจนะ ดีใจบัดนี้ สดแต่น้ำบัดนี้
โอ้ย เดี๋ยวกลางปลาทูไปแค้นหน่อย คือในคลิปเขาถ่ายที่ กินบ่ได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็กิน กินได้ก็กินบ่
สงสัยจะกินบ่ได้
ใส่เลย โอ้
จงเดียว
ถ้าเกลือมกับแห้งหรือเกลือมนะ
เดี๋ยวเสียวเสียผัดนกไป เนี่ยผมจะหมูดิ
เหรอ
แก้ว
ครับโอ้สีสันสุดยอดครับ โอ้ยเกาะเอาเกาะเอา
ใส่เลย
ใส่เลย เอาผักลงแล้วครับ
พร้อมรับประทาน
เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะครับผม
อาจารย์ห้องมึงอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
มึงเหรอ
เวลาสิกินนะครับ มีน้ำแดงครับ
พิษใส่
อ๋อคือมีเด็กหน่อยมานำ
เอาแน่เนี่ย
นี่ครับ
ลูกเปิดไงลูกเปิดตูบเนี่ย น็อต
โอ้ สุดหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร ผม
ชื่ออะไรครับ
เนี่ย
มอสเอาปะ
เอ
มอสไข่ปลาปะเอาไข่ปลา
ไข่ปลามะกินปะ
มัน เป็น
กินเป็นปะ
บอมันกิน
เป็น
ยาก
กินบ่เป็น
ผมจะสั่งจ้า
บ่ว่าอย่าพูดดอกมึงเลยนะ
กินง่ายว่ะ
ครับ
ง่ายอยู่
นี่ก็
กระดองพิชิตเนี่ย
เดี๋ยว
ต้มปลานะครับ ผัดนก
โอ้แบ่งให้กันป้าก็ดีเลยวะในงี้สิ
แม่งไงลูกพี่เอ็มจีล่ะ
บ่กินรส
ลูกพี่ลองกินนี่
น้ำตาแทบ
ผมไม่มีประโยชน์พวกแว่งให้ดอก
บ่ได้ดอกกูแต่ให้ลูกพี่กูกิน
สุดยอดแล้ว
เอาขี่เลยไร
เอาขี้ให้บ้าง
อุ้ยนี่นะสุดยอดหรือจะเอาพุ่ง
บ่อันนี้แหละ
เอาพุ่งนี่สุดยอดได้พุ่งแซ่บกว่าเด้
มันมีอะไร
มันมีประโยชน์
ว่ามันเปิ้ลยังไง
มันมีดี
มีบี
มันมีดี
มันมีดี
มันมีดีด้วยนะ
มันมีดี
ของดีเลย
ข้างสลากเขายังว่าอยู่
มันเลยดี
ของดีเลยมีดี
ครับผมจวดครับวันนี้
แต่พี่มาหลายแท้ว่ะ
เพื่อนพี่น้องกินข้าวเนี่ย
เอาใส่ซองให้ประกันมันแรงเอาไป
มีจะ10 บาทเด้
ของแซ่บครับ
เอิญไหม
มาครับมามาพี่น้องมา
มาเด้อครับผม
อื้อหือ
แจกเขาแล้วครับเสบียง ว่า
สุดยอดใส่ปลาค้นหาลองกิน
สุดยอดครับผมปลาคอใหญ่
ค้นหาปลาลองกิน
เดี๋ยวเบิ่งในคลิปติดตามในคลิปนะครับโอ้ปลาคอใหญ่เลยครับ
ลองชิมดูชิมดู
ครับผมมามาครับพี่น้องกินเขา
ได้ไหม
อันนี้ก็ครัวนกครึ่งพัดครับ
ได้ไหม
ร้อน
เอิญม่วง
สำหรับมื้อนี้ก็
เอาไว้แค่นี้นะครับผม
นี่ไข่
มากินน้ำกันนะครับ
คลิปหน้าครับผมกินข้าวร่วมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองไข่ปลาไหม
แก้ว
<laughs>
น้ำมันกิน